สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Possplay นะครับ คลิปนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม One Punch Man อีกครั้งนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิด scroll อัญเชิญจำกัดเวลาแล้วก็อัญเชิญพิเศษในเกมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็ไปเปิด scroll กันเลยครับ scroll จำกัดอัญเชิญเนี่ยผมมีทั้งหมด สี่สิบห้า ใบนะครับ แล้วก็อัญเชิญพิเศษเนี่ยผมมีทั้งหมด แปดสิบ ใบ ตัวที่อยากจะได้ในอัญเชิญจำกัดเวลาก็เหมือนทุกๆท่านนะครับ ก็คือโบลอสนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับ ตัวละครโบลอส ที่เป็นที่หมายปองของวันนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ ขอให้เป็นตัวที่ใช้ประโยชน์ได้ก็แล้วกันนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นอัญเชิญพิเศษ ทัตสึมากิเลยครับ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ขอให้ได้หน้ากากหวานแต่ก็ยังดี ก็ตัวคีย์เหมือนกันตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมอยากได้เหมือนกัน ผมยังไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเศษที่มันเหลือ ห้า ใบก่อนนะครับ ของ scroll จำกัดเวลาดู จะได้อะไร โอ้ย มังกรดินมาเลยครับ หืม เริ่มกลิ่นทะแม่งทะแม่งแล้ว หืม เอาอีก เอาอีก เป็นอะไร โอ้โห Mountain App <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห กลิ่นเกลือมาเลยกลุ่มโจรสลัด อื้อหือ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรามีอีกเยอะ ไม่เป็นไร ช้ำ ช้ำทั้งน้ำตา โอ้โห โอ้โห เอเลี่ยนมาเลย โอ้โห เริ่มช้ำแล้ว ต่อไปก็เราเริ่มอัญเชิญสิบครั้งนะครับ อืม เรามาดูกันว่าจะได้อะไร จะเกลือไหมเนี่ย โอ้ย ม่วงมาว่ะ ม่วงมา ไปสิ พวกเราลองไปพิสูจน์ดูกันว่าเป็นจริงหรือเท็จ อะไรอะ อ๋อ บูไฟ โอ้ ตัวละครใหม่ มีเชื่อมโยงด้วย มีเชื่อมโยง ถ้าเชื่อมโยงก็จะได้สถานะเพิ่มนะครับ ถ้าเอาตัวละครนั้นลงไปใน ในทีมนะครับ อืม เกลือเลยมาถึง มีสีม่วงอันเดียว ฮะ มีสีม่วงอีกแล้วแหละ เจ้าพวกงี่เง่า คิดว่าตัวเองไม่จำเป็น ต้องวิวัฒนาการนั้น โอ้โห บ้านวิวัฒนาการ ก็น่าจะเป็นด็อกเตอร์นะครับ อืม นั่นไง ด็อกเตอร์จริงด้วย ด็อกเตอร์จีนัส อื ม เปิดเชื่อมโยง อ้าว ก็เชื่อมโยงกับโซนิกนี่ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ เราเล่นโซนิกอยู่นะครับ อืม เพิ่มพลังโจมตี โอเค ได้อยู่ อืม ค่า เอช พี เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อืม ๆ โอเค เฮ้ย ไปสิ พวกเราลองไปพิสูจน์ว่าเขา <laughs> เหมือนจะซ้ำ เหมือนจะอ่านไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ ได้ซ้ำเลยนะครับ บูไฟ โอ้ มี มีม่วงสองตัวก็เริ่มมานะ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่มมาแล้ว เฮ้ย ไม่มี ไม่ม่วงเลยเหรอ โอ้โห ม่วงเดียวตัวเดียว อย่างน้อยก็เป็นฮีโร่ระดับ เอ ใครอ่ะ <laughs> สเน็ก <laughs> ไอ้นี่ตัวฮา โอ้ ตัวรับน้อง ตัวรับน้อง อื้อหือ แต่ผมคงไม่ได้ใช้นะตอนนี้ อืม โอเค รู้สึกว่าจะ รู้สึกว่าจะเกลือแล้วเนี่ย เหลือ เหลืออีกแค่สิบครั้งสุดท้าย ดูอะไร อะไรอ่ะ โอ้ สิกิจะ โอ้ เหมือนจะได้ซ้ำนะไอ้ตัวเนี้ย อีไออัง อ๋อ ชื่อคุ้นๆตอนได้มา โอ้โห เกลือ เกลือเลย โอ้ ไม่เป็นไร ต่อไปอัญเชิญพิเศษนะ ขอให้ได้ทัตสึมากิก็ยังดีอะ หน้ากากหวานก็ได้อะ ถ้าไม่ได้ไม่ได้เลย หน้ากากหวานก็ยังดีอะ อืม แปดสิบใบเนี่ย ม่วงมา ควรจะออกกำลังเสริม หรือมาดวลแพ้ชนะอะไรอะ โอ้ แม็กสายฟ้าก็ไม่ได้เล่นนะตัวนี้ แต่ก็เปิดเอาคอมโบไป โอ้โห เหมือนจะได้อะไรที่แบบว่า เอ้า อุ้ยได้อยู่ได้ดูกลุ่มฟูกิกำลังจะ อุ้ย ทัตสึมิ ไอ้น้องทัตสึมิกินี่
地獄の吹雪
โอ้ฟูบุกิ
と言った方がわかるかしら。
ได้อยู่นะ ตัวนี้ก็ต้องเสียเงินนะครับ อืม ตัวนี้ต้องเสียเงิน แต่ว่าถ้าเปิดนี้ก็ ก็ฟรีไป สบายไป ก็ ก็ได้ใช้อยู่นะ ตอนนี้ในทีมฮีโร่ของมนุษย์นะครับ มันจะมีแบ่งฮีโร่มนุษย์กับอะไรอะ อยากกลับมาจงกลายเป็นฮีโร่กับฉันสิ โอ้ ตัวอะไรอะ เอ้า สเน็ก อ้าว แล้วตอนแรกบอกอะไร คลาส เอ คลาส เอ โอ้ มันจะมี ผมพูดค้างอยู่ มันจะมีทีมมนุษย์กับปีศาจนะครับ ให้จัดทีมเวลาลงดันลงอะไรอย่างนี้ ก็ได้อยู่นะ อะไรอะ กะโหลกของฉันน่ะ โอ้ ไอ้นี่ตัวซ้ำ โอ้ แฮมเมอร์เฮด นี่ได้ นี่ตัวแจกนะครับ ตัวแจกฟรีมาตอนแรกเลย กะโหลก โอ้ย ยังจะได้ double ซ้ำอีกเหรอเนี่ย อะไรมันจะเกลือขนาดนี้เนี่ย โอ้โห สงสัยต้องไปทำบุญบ้างแล้ว โอ้โห อีกสี่สิบครั้ง โอ้ ไปสิบใบอีกสี่ครั้ง โอ้โห เปิดหน่อย ได้อะไรเนี่ย ตัวทองบ้างดิ ตัวทองอ่ะ ตัวทองอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทองอะไรอ่ะ โลกคือร่างแห่งชีวิตมนุษย์ อย่างแกคือเพื่อชโลกที่ทำให้ชีวิต อ้าว วัคซีนแมน วัคซีนแมนจ้า ได้อยู่นะ ก็ยังดี ก็ยังดี พูดเลย ก็ยังดี วัคซีนแมน เอส เอส อาร์ โอ้ ไอ้นี่ตัวแรกเลยที่ตายใน ในเมะนะครับ เราไปกันต่อเลยนะครับ เราจะไม่หยุดนะครับ ฉันขำไม่ออกหรอกนะ โอ้โห นี่ก็ไม่ขำ นี่ก็ไม่ขำเนี่ย โอ้โห ได้ตัวเดิมเนี่ย ซ้ำอีกแล้วเนี่ย โอ้โห อะไรจะเกลือขนาดนี้ โอ้โห เกลือครับ อันนี้เกลือ ขำไม่ออกจริงๆ ฉันไม่ขำเลยนะ โอ้โห จุกอก ขำทั้งน้ำตาเลยเนี่ย ควรออกกำลังเสริม อ๋อ ควรรอกำลังเสริม อ๋อ อ่านผิด ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> โอ้ แกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไง จิตสังหารของแก โอ้โห อีไออังอีกแล้วครับ เหลือสิบ สิบใบสุดท้ายอ่ะ ขอได้ไหมเนี่ย ตัวที่มันมีประโยชน์หน่อยก็ได้อ่ะ หน้ากากหวานอ่ะ หน้ากากหวานก็ยังดีอ่ะ ขอแค่หน้ากากหวานอ่ะ หน้ากากหวานอ่ะ จุ๊บๆนะ นะ วันพันแมน ขอเถอะ ขอได้ไหมหน้ากากหวานเนี่ย ไม่ได้เลยเหรอ โอ้ย หน้ากากหวาน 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 ขอหน่อยเถอะนะ เฮ้ย เอเซดามาเลย ฉันต้องเรียนพิเศษอีก โอ้โห นี่ ไอเด็กหนูเด็กอัจฉริยะแน่ๆเลยเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย โลแขนโอลมา เอาท่าไม้ตายนี่ จักรพรรดิเด็ก อ๋อ ชื่อจักรพรรดิเด็ก ก็ยังดีนะ โอ้โห ยังดีกว่าคืออะไรอ่ะนี่ ฉันก็แค่ไปด้วยความยุติธรรม เอ้า หน้ากากหวาน อุ้ย มา มาจริงหน้ากากหวาน อุ้ย โอ้ได้เซ็ต combo แล้ว หน้ากากหวานนี่คือเป็น เอส เอส อาร์ ที่โจมตีแรงที่สุดเลยนะครับ แรงมาก แรงมาก passive เขาก็ดีด้วยนะครับ โอ้โห passive ของหน้ากากหวานนี่ดีมากนะครับ ถ้า ถ้าใครเอาไปเล่นเนี่ย ก็แนะนำเลยนะครับ แนะนำหน้ากากหวานเนี่ย ถ้า ถ้าหลักก็ดี ถ้า passive ก็ดีนะครับ โอ้ย ยังได้ ก็ ก็ ก็โอเคนะ ก็ยังโอเค ก็ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับว่าเราได้อะไรกันบ้าง ก็มีจักรพรรดิเด็ก มีวัคซีนแมนนะครับ สองตัวที่เป็น เอส อาร์ นะครับ แล้วก็มีทัตสึมากินะ ที่ ที่ยังได้ ได้อยู่ ก็ ก็ ก็โอเค ตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งก็คือหน้ากากหวานครับ อ่ะ ผมแอบไปอัพตัว skill หน้ากากหวานกันมานิดนึงแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมผมถึงอยากได้หน้ากากหวานนะครับ ก็คือ skill หลักของเขาเนี่ย ถ้าหากว่าเอาชนะตัวละครฝ่ายศัตรูจะได้รับพลังงาน หก จุดทันทีนะครับ โดยการต่อสู้ในแต่ละสนามจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว ก็จะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมก็คือว่าไม่ว่าจะมีศัตรู สอง ชุด สาม ชุด ก็จะเกิดเพียงครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าพลังงาน หก จุดเนี่ย ผมว่าเหลือๆเลยนะ หก จุดเนี่ย แล้วก็ เงื่อนไขในการเปิดใช้เนี่ยก็ต้องจัดทีมให้มี สาม สายนะครับ ก็ ก็คือมีสายอาวุธ สายต่อสู้ แล้วก็สายเทคนิคถึงจะได้ขั้นต้นมานะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ขั้นสูงเนี่ยก็คือแต่ละรอบตัวละครฝ่ายตนที่เคลื่อนไหวเป็นตัวแรกจะได้รับผลกระหน่ำ ผลกระ ผลกระหน่ำเนี่ย ลิ้นติดกันอีก <laughs> ผลกระหน่ำเนี่ยก็คือว่าเราจะโจมตีแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการโจมตีศัตรูเนี่ย แล้วคือมันไปบวกกับ skill passive ของเขาไงครับ ก็คือว่าเมื่อโจมตีปีศาจหรือนักโทษฆ่าหัว จะทำให้เป้าหมายเนี่ยรับ damage สองรอบ เมื่อโจมตีหรือเสริม damage จากพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเนี่ยเขาอธิบายว่ารับ damage คืออะไรนะครับ ก็คือเมื่อโจมตีจะเสริม damage โบนัสจากพลังโจมตีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบวกกับพลังโจมตีที่เราได้จากเมื่อกี้กระหน่ำอีกนะครับ มัน มัน มันเสริมกันนะครับ มันทำให้ค่อนข้างดี แต่ว่าเงื่อนไขก็ต้องมีสี่สาย มีสี่สายในการจัดเซตของเขาด้วยนะครับ ก็คือจะเพิ่มสายพลังมาด้วยอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ถ้าแค่นี้ยังแรงไม่พอนะครับ เราไปดู skill ultimate ของเขากันนะครับ โจมตีเป้าหมายรายเดียวแถวหลัง สองถึงห้า ครั้ง สร้าง damage จาก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีมากสุด โอ้โห หมัดสยบมานี่คือแบบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แรงมากแถวหลัง ลองคิดดูนะครับ นึกภาพดูว่าเราได้รับผลจาก เอ่อ พาส เอ่อ skill หลักของเขา เป็น skill กระหน่ำโจมตีแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับปีศาจโจมตีปีศาจรับ damage สองรอบ โจมตีแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ skill ultimate ของเขาอีก โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไง เดี๋ยวเรามาลองจัดเซตไปลุยกันเล่นๆนะครับ เดี๋ยวผมลองจัดเซตให้ดู แล้วเราลองไปดูกันนะครับผม เราก็ลองเลือกด่านเล่นๆนะครับ ลองดูว่าที่ผมคิดไว้มันจะโอเคไหม จะ match ไหมนะครับ เรามาลองกันเลย เราจะให้หน้ากากหวานเปิดเป็นตัวแรกเลยนะครับ นี่ครับ มาสยบมาเป็นปีศาจด้วย โจมตี อันนี้โจมตีแค่สามครั้งก็ สามหมื่น นะครับ สามหมื่น นะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ ผมก็จะเอาตัวเนี่ยมาเคลียร์แถวหน้า เป็นตัวเคลียร์แถวหน้านะครับ นี่ครับ นี่ตัว ตัวเคลียร์แถวหน้าทั้งนั้นครับ นี่ครับ เคลียร์แถวหน้าทั้งนั้นครับ นี่ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ใช้โซนิกมาตีให้ติด passive เฉยๆธรรมดาก็พอ ตัวนั้นก็อ่อนแอแล้วครับ มันจะโดนโจมตีแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทีนี้ก็หน้ากากหวานก็ซ้ำครับ ซ้ำอีกครับ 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 ห้าหมื่น นะครับ โจมตี โอ้โห แรงมากครับ โจมตีรุนแรงครับ แรงมากเลย โอ้โห เอาตัวนี้แรงสุด <laughs> พระเอกเรา โอ้สุดยอดครับ ตอนนี้หน้ากากหวานอ่ะนะครับ ผมก็ลองเป็นไกด์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดก็ผมก็ขออภัยณที่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรอยากติชมก็เสนอในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขพัฒนาทำในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ